ยังมีสติอยู่นะครับ ครับตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสี่จนถึงก็คือใช้เวลาพอสมควรนะครับหกชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมนายสมัครชัยมะเอมนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปและก็ตัวแทนผู้บริหารในวันนี้ ก็ มีความคาดหวังและก็มีความคิดว่าวันนี้ทุกคนที่มานั่งตรงนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับมีความรู้สนุกสนานกับการอบรมนี้มีความคิดที่เปล่งปลั่งมีความรู้สึกที่ แปลกใหม่ขึ้นมาในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้กิจกรรมวันนี้ท่านวิทยากรทั้งหมดที่ได้ อบรมเรานะครับบางครั้งบางคนก็สัมผัสมาแล้วบางครั้งบางคนไม่ได้สัมผัสมาเลยไม่เคยรู้ว่ากิจกรรมอย่างนี้อย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้ ในห้องนี้ผมเชื่อว่าทุกทุกทุกแผนกเลยนะครับที่เราเข้ามาตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่รปภตั้งแต่ ไลน์ผลิตตั้งแต่ออฟฟิศเราทำงานมานั่งบนโต๊ะเห็นแต่ออฟฟิศบัญชีการเงิน เอช อาร์ แต่ไม่เคยสัมผัสกับฝ่ายฝ่ายผลิตข้างบนข้างล่างแม้แต่รปภเองแค่สัมผัสโอเคเข้าบ้านเข้าเข้าออฟฟิศเข้าโรงงานแต่วันนี้ทุกคนมาจากกลุ่มด้วยกันกลุ่มละแปดคนเก้าคน ความคิดแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันความรู้สึกความสนุกสนานนะครับผมมั่นใจว่าทุกคนวันนี้ เราเป็นทีมเดียวกันเราเป็นบริษัทเดียวกันเราเป็นองค์กรเดียวกัน ความมุ่งมั่นแต่ละคน ก็เหมือน ฉักเจกเหมือนกันนะครับ ผมว่าวันนี้ถ้าผู้บริหารได้นั่งกับเรากันนะครับได้เรารู้สึกกันทุกคน เราจะได้ความรู้สึกที่ว่าเราจะไปข้างหน้าจะไปด้วยกันฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ที่เราทำกิจกรรมนะครับทุกคนได้รู้ได้ว่าอะไรบ้างที่ทุกคนจะต้องปรับในตัวเองและทุกคนได้ลงสัญญามติแล้วนะครับ เอ็ม โอ ยู แล้ววันนี้นะครับทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับ ว่าเราจะทำได้เหมือนกับที่วิทยากรว่าทำได้ไหมตอนไหนตอนนี้เดี๋ยวนี้เมื่อไหร่นะครับทุกคนได้ทำ เอ็ม โอ ยู แล้วกับเราเลยครับและผมจะสังเกตทุกๆคนต่อไปนะครับว่าทุกคนทำได้จริงหรือเปล่าที่พูดวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ งานเลี้ยงมีเลิกลาเหมือนกันแต่อบรมแต่งานเราทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่การอบรมวันนี้ก็ต้องเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทีมงานพนักงานตัดวินทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็มีอีก สองสาม คนนะครับที่ไม่ได้มาเพราะว่าทางนู้นก็ต้องมีด้วยนะครับก็ไม่เป็นไร ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะ ทำปรับปรุงตัวเองเราจะทำงานทุกคนทำดีอยู่แล้วนะครับผมเชื่อทุกคนทำดีนะครับแล้วก็เราจะทำดีขึ้นไป more better better และก็ best ขอให้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบคุณทางวิทยากรนะครับที่ได้ให้ ที่ได้มีโอกาสมา อบรมในเรื่องหัวข้อ One Team One Goal และก็เป็นทาง Team Building เพราะจุดประสงค์ของเราทุกๆคนนะครับวันนี้เพื่อให้ทุกคนสนุกสนานทุกคนเครียดกับการทำงานมาทั้งหมดเดือนทั้งปีทุกคนมี audit การตรวจนู้นทุกคนพอรู้ว่า audit ทุกคนก็เครียดแล้ววันนี้เรามาปลดปล่อยกันทั้งเล็กทั้งโซน ทั้งอะไรเรียกว่า จีน X จีน Y จีนทั้งหมดเลยมารวมกันในวันนี้ ทุกคนเป็นทีมเดียวกันจุดมุ่งหมายเดียวกันคือตัดวินและ เจ้านายเรา ก็ฝากความหวังให้ทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกทีหนึ่งสุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากในฐานในตัวแทนของผู้บริหาร รู้สึกดีใจ นะครับผมอาจจะได้ในห้าปีทำงานเห็นพวกเราอยู่ในนั่ง ในกลุ่มในห้องนี้ มองแล้วสายตาทุกคนจดจ่อ ที่จะ เลิกงานแล้วใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับซาบซึ้งและดีใจและก็แทนขอบคุณทางแทนผู้บริหารอีกทีหนึ่งที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขอบคุณผู้ที่คิดริเริ่มคิดไอเดียใหม่ๆและเรา ก็พร้อมที่จะเดิน ไปข้างหน้า หลายคนมีไอเดียนะครับ หลายคนมีความคิดที่จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโรงงานของเราปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินการแต่ไม่มีกล้าพูดไม่กล้าไม่กล้าจะเปลี่ยนแปลงแต่วันนี้ทุกคนได้มาถึงตรงนี้แล้ว นะครับหวังว่าทุกคนได้นำสิ่งดีๆวันนี้กลับไปคิดกลับไปปฏิบัติกลับไปทำไม่ว่าจะเป็นในองค์กรของเรากลับไปทำที่บ้านกับเมียกับแฟนกับครอบครัวของเรากับเพื่อนของเราข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและพรุ่งนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับและก็เปลี่ยนทัศนคติใหม่ทุกคนดีเลยแหละคือมีโอกาสทุกคนที่เสนอมาทุกคนทุกมองแล้วนั่นคือปัญหาของเรา และก็เราก็จะไปข้างหน้าในวันต่อๆไปเพื่ออนาคตของเราชาวตัดวินทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นพครับเอาขออนุญาตเรียนเชิญเราถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงครับเรียนเชิญครับอ่า